นี้ไง
เออนอนได้แล้วนอนได้แล้วเหอะนะไม่ทำตาอย่างนะนอนนะ ดูดิ <laughs> ไม่พอใจอ่ะ เออ <laughs> no no way เอาปะ อ่ะ
ก็แม่กับโซ่อย่างเงี้ย
อ่ะอ่ะ <laughs> no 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 ไม่ไปแล้ว no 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 ล้อหมาเล่นล้อหมาเล่นล้อหมาเล่นค่ะ
Oh no!